สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นแบบหรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ ร่องความกดอากาศต่ำค่ะ พาดผ่านอาตอนบนของประเทศไทยและประเทศลาวตอนบนค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ อ่ามีเมฆมากค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ ดูอ่าเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและก็สุราษฎร์ธานีค่ะ ดูเรดาร์สทิงพลาค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางเช่นเดียวกันค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงและก็สงขลาค่ะ ดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสามจุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ มาดูอ่า อ่ารายงานปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเลขว่าค่ะ จนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนกระจายค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ นี่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะ และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ และก็ปัตตานีค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ โดยที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และก็นครศรีธรรมราชค่ะ จะมีฝนหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ให้พี่น้องอ่าประชาชนค่ะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ห่างฝั่งคลื่นสูงอ่า หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ แล้วก็ให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และการหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด อ่า มิถุนายนค่ะ จะมีฝนลดลงค่ะ อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ แต่ยังมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ วันนี้ ยี่สิบสองก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักบางแห่งเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนวันที่ของ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้น อ่า ตัวค่ะ สี่สิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าว